กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ เอาใส่ลังไม้เรียบร้อยแล้ว นี่ของกุ๊กไก่นะคะ ที่ได้มา อยู่ตรงโน้นอีกนิดนึง ของพี่มิกยังไม่ได้เอาออกมาเลยนะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าได้รวมกันแล้ว จะเยอะขนาดไหน รวมกันแล้ววันนี้ได้เยอะอยู่นะคะ สวัสดีค่ะทุกคน คลิปตัดขาเห็ดนะคะ กลับมาถึงบ้านเอาเห็ดใส่ลังไม้เรียบร้อยแล้วน้ำเนื้อยังไม่อาบเลย เปลี่ยนเสื้อผ้า แล้วก็เตรียมอุปกรณ์นะคะ ดูเล็บนะทุกคน ยังดำอยู่เลย ล้างมือไปหน่อยเดียวเอง ถุงมือไม่ใส่นะ เพราะว่ามือมันก็ยังดำอยู่เนาะ จัดการเลย
ไม่เรียกเลยนะ
<laughs> เอาเพิ่งเริ่มเองมามามา ดูเล็บดิดำมากเลย น้ำหวานเขาสั่งไว้เขาบอกตัดขาเห็ดเมื่อไหร่อ่ะเรียกเขาด้วย อยากทำใจจะขาดเลยใช่ไหม
ขี้มุกมิบนี่นาเราอะ
มุบมิบอะไร
หนูเงี่ยหูฟังอยู่นะฟ้าก็มาบอก
ก็กะจะเรียกแหมเห็ดตั้งเยอะแยะนะ
กะจะเรียกร้อยเหรียญสองดอกนั้นสิ
เห็ดตั้งเยอะแยะ หวานถูบ้านอยู่ ดีจังเลยลูกอยู่บ้านเนี่ยช่วยงานบ้านตลอดไม่ต้องบอกเลย แม่เลี้ยงลูกแบบดีมากเลยนะทนต่อความสกปรกไม่ได้ต้องทำ
เออก็ก็รอสักประมาณสองสามอาทิตย์แล้วก็ทำ
ไม่ก็ทำทุกวันนี่เห็น ว่างเมื่อไหร่ถ้าถ้าหวานเห็นบ้านเลอะหวานถูเลยอะ เชื่อไหมตอนลูกปิดเทอมแม่ไม่ได้แทบไม่ได้จับไม้ถูบ้านเลยนะ
เออแม่ก็ถูอยู่
แต่ลูกอะถูมากกว่าไง
ก็เพราะแม่ไม่ถูไงหนูก็เลยถู
อืม เห็นลูกมันทำแล้วแม่ก็ขี้เกียจไง
อ๋อ
ให้ลูกทำไป
เออแต่เดี๋ยวนี้หนูไม่ค่อยล้างไม่ค่อยล้างอ่างเก็บจานนะขี้เกียจเหมือนกัน
อันนั้นไม่ต้องช่วยแม่ไม่ชอบ เออแม่ไม่แม่ไม่ต้องการเลยให้มาเก็บจานเข้าเครื่องไม่เคยถูกใจสักคนหนึ่ง
จะไม่ถูกจะได้ไงเราจะเก็บดีดี
หนือ แม่จำได้นะที่แม่เคยไม่สบายอะ แล้วลูกหรือป๊าไม่รู้เป็นคนเก็บจานใส่เครื่องล้างจาน
อะไร ป้า นั่นแหละป้าเรียกหนูเรียก
ได้แล้วหนึ่งดอกอ้วนๆเดี๋ยวแม่จะเลือกดอก
ไม่เก็บได้ไงอะป้า
งามๆมาตัด นี่ดอกนี้ของแม่ก็สวยเนาะ
อืม
หนักอึ้งเลยอะ อ้าวลืมเอาแปรงมาให้ลูก
ไม่เป็นไร เดี๋ยวหนูวางแยกไว้แล้วแม่ค่อยปัดอีกทีละ
ไม่เพราะว่า
อืม
ปัดไปทำไปมันจะได้สะอาดไงถ้าไม่ปัดเดี๋ยว ฝุ่นเศษดินก็ไปติดตรงที่เราตัดแล้วไง
อืม
ต้องปัดก่อนเนี่ยให้เศษเศษมันออกไป อืมสวยอะไรขนาดนี้เนาะเนี่ยของแม่ดูสิ มัน รูปร่างมันสวยมากเลย เห็ดผึ้ง ตัดขายด้วยนะคะนี่ แต่ขายไม่หมดนะ เพราะว่ากุ๊กไก่จะเก็บตากแห้งเอากลับไทยด้วยนะคะ ผสมกันกับที่มีที่เก็บได้ปีที่แล้วเนาะตากแห้งไว้เรียบร้อยแล้ว ทำไมชอบตัดขาเห็ดอะลูก
มันเพลินดี
เหรอหวานเห็นมือแม่ยังดูเล็บแม่ดิ
อืม
ทุเรศ
อืม
ใส่ถุงมือเก็บเห็ดนะแต่ว่า ขี้ดินขี้ฝุ่นมันเข้าไปได้อะถุงมือมันเป็นถุงมือผ้า
อืม
ได้เห็ดผึ้งแดงเกือบหมดเลย เยอะเลยอะเพราะว่าอากาศมันเป็นใจเห็ดผึ้งแดงมันจะชอบอากาศเย็นๆสักหน่อย
อืม
แต่อันนี้ไม่ใช่เห็ดผึ้งแดงนะอันนี้เขาเรียกอะไรนะโมชิโกเนี่ย อันนี้จะหอมกว่าเห็ดผึ้งแดง ดูขามันนะคะ อืม สวยเหลือเกิน กุ๊กไก่ก็คงจะตัดให้ดูทุกดอกไม่ได้นะคะเพราะว่าไม่งั้นคลิปคงแบบยาวมากแน่ๆเลย เพราะว่าตัดขายเห็ดแบบชาวอิตาเลียนมันประณีตหน่อย หวานทำไมไม่เอามีดอันนี้ลูกมี
ไม่ชอบ
ไม่ชอบเหรอ
อืม
สะดวกเวอร์ซอกซอนเขาแบบถึงซอก
เคยใช้แล้วรู้สึกมันไม่ไม่ถนัดมือ
เหรอ
อืมรู้สึกเหมือนมันเล็กไปมั้งมัน
ดูดูอันนี้ดอกเล็ก ไม่โตนะเน่านะเละแล้วนะคะ ยังไงก็ไม่โต แม่ถนัดมากเลยมีดอันเนี้ย มีดแกะสลักนี่แบบตัดขาเห็ดแบบเลิศมากเลิศที่สุด มันเล็กมันบาง เสียงเมื่อกี้เพื่อนไอ้เพื่อนป๊าป๊าส่งข้อความกลับมา ไม่ไม่ใช่คนที่ซื้อเห็ดนะเพราะคนที่ซื้อเห็ดเขาโทรคุยกัน
อืม อืม ไม่ดูข้อมูลรั่วไหลไง
เปล่าเขาต้องว่าอะไรแน่เลยเพราะเพื่อนเพื่อนสนิทเขาอะป๊าป๊าส่งรูปเห็ดไปให้ดูที่ได้ทั้งหมดอะ
อืม
เขาจะต้องบอกว่าตายแล้วแกเก็บเห็ดหมดแล้วแล้วฉันจะเก็บอะไรล่ะทีนี้
อืม
คนเนี้ยตอนแรกเขาก็จะเข้าป่าเหมือนกันนะแต่พอดีเขาไม่ว่าง เขามีนัดเออตรวจอะไรไม่รู้อะมีนัดหมอ
อืม อืม
ลุงคนนั้นไงที่ ที่เพื่อนเขารู้จักหวานอะ ที่เขาเรียนใบขับขี่ ก่อนหวานแป๊บหนึ่งอะ
อ๋อที่เขามีลูกป่ะ
ใครมีลูก แต่คนนี้ก็ลูกเขาที่เรียนที่เดียวกับหวานน่ะที่เขาบอกป้าว่า
ก็ใช่ไงที่หนูไม่รู้จักเขาแต่เขารู้จักหนูหนูก็ยังงงอยู่ถึงทุกวันนี้ว่า
เออ
<laughs> รู้จักได้ยังไง
หวานดังนะหวานดังนะเนี่ย
ดังเลย
ตอนเรียน high school เด็กคนนี้ เขายังเขายังบอกเลยนี่พ่อแม่ของน้ำหวานนี่ ตอนที่ไปเอาต้นไม้อ่ะเพราะลุงคนนี้แหละที่เขาเอาไอ้เนี่ยมาให้แม่
อ่า
ไอ้ต้นที่อยู่ข้างนอกอ่ะไอ้ที่เป็นใบสีแดงๆกลมๆอ่ะ
อืม
เขาไปขอคุณยายแก่ๆข้างบ้านมาให้
อืมจำได้จำได้
อืม ก็บอกแหมยายคนนี้ขี้เหนียวมีตั้งเยอะให้มาแต่ก้านขี้เหร่ขี้เหร่ <laughs> ยังมีหน้าไปว่าเขาอีกนะ เคยไปถ่ายวิดีโอที่บ้านเขาครั้งนึงล่ะที่สวนเขาอ่ะ เขาก็เลี้ยงแมวเลี้ยงไก่แล้วก็ เอ่อเลี้ยงปลาด้วยนะเขามีบ่อปลาที่ก่อเป็นซีเมนต์อ่ะ
อืม อืม
แล้วเขาก็เอาน้ำที่เลี้ยงปลาเวลา
เปลี่ยนใช่ไหมเออ
ถ่ายน้ำอ่ะเอามาลดต้นไม้
อืม
บ้านเขาปลูกไอเนี่ยหวานแบล็คเบอร์รี่ลูกใหญ่พันธุ์ลูกใหญ่ที่ขายในห้างไม่ใช่แบบขายที่ไม่ใช่เหมือนในป่านะ
เออ
มันไม่มีหนามอ่ะเขายังจะให้ต้นแม่มาปลูกเลยแต่แม่บอกมันไม่มีที่
อืม อืม
ถ้าเราไปปลูกที่สวนผักมันก็พอได้นะแต่ว่ามันก็จะเลื้อย
เลยไปด้วย
เออเลื้อยไปบ้านชาวบ้านเขาด้วย
อืม
ลูกเบิ่มเลยนะเวลามันออกลูกอ่ะ แล้วเขาก็ปลูกผัก
อืม อย่างแบล็คเบอร์รี่หรือบลูเบอร์รี่นะ
แบล็คเบอร์รี่มอเด
เออ
ลูกมอเดอะ เสียงข้อความดังตี้ดิงตี้ดิง ส่งข่าวกันใหญ่แล้วเพื่อน โอ้ยไม่คิดว่าเห็ดมันจะ จะจะออกเยอะขนาดนี้ไม่คิดว่าจะได้อะ ไปนี่กะคิดว่าได้สิบดอกก็แบบโอ้โหมีความสุขมากแล้วล่ะเพราะเห็ด ปีเนี้ยครึ่งปีหลังของปีเนี้ยมันออกช้ามากมากยังไม่เคยเป็นมาก่อน ก็คิดว่าเฮ้ยไม่ได้เก็บเห็ดแน่แล้วอย่างดีก็แบบครั้งสองครั้งแล้วก็ดูแล้วมันออกไม่เยอะที่ไหนได้ไปรอบนี้ผุดขึ้นมาพุบพับพุบพับ แต่น่าจะเก็บได้ไม่เกินอีกประมาณสองสามรอบไม่น่าเกินนะ เพราะว่า อากาศมันเริ่มเย็นแล้วอะ แล้วเห็ดแดงเนี่ย ถ้าได้เห็ดแดงเยอะขนาดนี้นะ คือแบบ เป็นเห็ดท้ายสุดอะ เพราะว่าอย่างที่บอก เห็ดแดงนี่มันชอบอากาศหนาว โอ้ย ดูดอกนี้ เราเอาไว้เองซะละมั้ง ทากแทะ เดี๋ยวเลือกดอกที่ไม่มีแมลงแทะ มาตัดอันนี้ดีกว่า นี่ ตายละ ดูอีแม่กี่ดอกอะดูลูกดิ
ดอกนี้มันแบบมันเห็นไหม ซอกซอนมันเยอะ
ไม่หรอกแม่ตัดเร็ว เพราะว่าแม่ตัดไม่ได้ละเอียด
เราหนูก็อยากตัดให้มันดูงามอะ
ตัดเอาความสกปรกออกให้หมดนะคะ
ค่ะ
ของอีแม่ตัดขายเลยตัดลวกๆเอาจะให้เจ้าของเขาไปเกลาอีกที ไม่มีใครทำนะ ขายเห็ดที่นี่ไม่มีใครตัดขาให้นะคะ เขาขายทั้งดินทั้งรากนะ เพราะว่าการตัดขาออกเนี่ย ตัดรากมันออกอ่ะ มันจะไม่สดนะคะ แต่ถ้าเป็นเห็ดหน้าร้อนนะ เห็ดผึ้งหน้าร้อนนี่ มาจากต่างประเทศที่เห็นที่ขายในซูเปอร์มาร์เก็ตนะ เขาทำไงรู้ป่ะ
อืม ล้างเหรอ
ผ่าครึ่ง
อ๋อ
รากเลิกยังอยู่นะ มันไม่ตัดด้วยนะ มันผ่าครึ่งเลย เพราะอะไรป่ะ ดูว่าหนอนเจาะเปล่า แมลงเจาะหรือเปล่า
อืม
เพราะของนำเข้าไง
อืมผ่าก็ได้เห็นไปแล้วว่าไม่มีนะ
ไม่มี เออ ไม่มีหนอนเจาะ
แปรงนี่เอาตรงไหนเนี่ย
ฮะ
แปรงนี่แมวตรงไหนเนี่ย
แปลงเออ
ใช้แปรงสีฟัน
เออ ก็ได้ไปเอาในห้องน้ำ ในห้องน้ำสะอาดสีเหลืองอะ่ะ อยู่ตรงหิ้งข้างบน ข้างเครื่องอบผ้า
Ora c'è quel coltellino là come la mamma, lo vuoi?
นั่นเลยบอเลย
No, mi piace più questo.
Non ci si lavori meglio con quell'altro?
Non mi garba, è troppo piccolino.
Ah, ah, perché no c'è.
เล็กสิดีซอกซอนเข้าไป
No, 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 scusa, perché non me l'ha detto subito?
No, vabbè, lo voglio io.
Eh, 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 non ce l'avevo io, c'ho riutilizzato solo.
สะดวกมากกว่า
Ah, io buono.
ป้าเขาไม่ได้ตัดอยู่แล้ว
Eh, vieni. Tanto ce l'ho, è lì apposta per usarlo.
วันนี้ไม่ได้ตัดกลางบ้าน วันนี้มาตัดหน้าครัวที่มันแคบ
Ma io me lo riusavo neanche, sai.
ปกติปูผ้าตัดขาเห็ดตรงนู้นหน้าประตู
Ah,
More, ho sentito S M S diverse volte
oh. Mm.
tuo cellulare.
C'è lì. Eccola.
เชอรี่มันคงจะมีความสุขมันนะ มันไปเกลือกกลิ้งกับไอ้พื้นน่ะ มันไม่เคยได้กลิ้งมาหลายวันแล้วเนาะ
กินอะไร พื้นอะไร
พื้นตรงโต๊ะอ่ะ
Il somalo.
เชอร
Domani Mirko, allora domattina speriamo in qualcosa, anch'io.
ี่ ดอกนี้น่ารัก นี่ยังไม่ได้เอาของพี่มิกมาตัดสักดอกเลยเนี่ย เพราะว่าตะกร้าของกูไก่อยู่ตรงนี้เนาะ เมื่อกี้ชั่งน้ำหนักแล้วนะคะ เจ็ดกิโลกว่า ไม่รวมตะกร้านะ เพราะตะกร้าพวกนี้พวกเราตั้งเอชั่งเอาไว้แล้ว สี่ขีดนะคะ สี่ขีดพอดีเลยอะ หักน้ำหนักตะกร้าออก รวมกัน เจ็ดกิโลกว่า มันหนักเพราะว่าเห็ดผึ้งแดงด้วยล่ะ แล้วเห็ดมันโดนน้ำอ่ะ เห็ดฤดูนี้มันจะหนักนะ อวบน้ำ หวานเจี๊ยบ กรอบ หืม หวานอยากกินเมนูเห็ดอะไร
เห็ดทอด
อีกแล้ว
ก็หนูชอบกินแต่เห็ดทอดอ่ะ แม่กับป๊าทำไมกินอย่างอื่นก็ทำไปสิ
แม่ชอบผัดกะเพรา อยากกินผัดกะเพรามากเลยหวานๆกรอบๆเงี้ยนะหืม ใหญ่ๆป้าป๊าเขาถามมาแล้วเขาจะกินไอ้นี่
โปเลนตา
ไม่ ริซอตโต้
อ๋อ เออปู่ชอบนี่ใช่ไหม
เออ
แม่ชอบไหม
หึ
ไม่ชอบเลยเหรอ
ไม่ ไม่เคยปลื้มริซอตโต้ ไม่ว่าจะกับอะไรทั้งสิ้น กินได้แต่ไม่ปลื้ม
เฮ้ยแต่ไอริซอตโต้กับอะไรนะไอกับกัมเบรอตตีกับสุกี้เนี่ยที่ยาทำอ่ะว่าอร่อย
กัมเบเรติ
เออแต่
กัมเบรอตติ ภาษาเก่งกว่าฉันอีกนะ
นั่นแหละเหมือนกัน
เออ หน่อไม้ฝรั่งก็โอเคนะ ถ้ามันกินแล้วไม่ฉี่เหม็น รสชาติมันดีอยู่นะ
ไม่อร่อยไม่ชอบ
มันกินแล้วฉี่เหม็นเสียอารมณ์
อืม
ไม่ชอบกินมันฝรั่ง เอ้ยไม่ใช่ หน่อไม้ฝรั่ง
รสชาติก็ไม่ได้ดีเด่นะสำหรับหนู ยิ่งกินแล้วฉี่เหม็นนี่คือไม่ชอบนะ
ดีนะ แม่ชอบอยู่ กินแล้วฉี่เหม็นไม่ไหว
อืมปกติฉี่ก็เหม็นอยู่แล้วอะ พอยิ่งกินนี่เข้าไปนี่เหม็
อ้าว ไม่ใช่น้ำเก๊กฮวยนี่
น ก็นั่นแหละแต่คือแบบก็มันเหม็นอยู่แล้วจะทำให้มันเหม็นเพิ่มทำไม
โหดูดีดอกเล็กเพียบเลยเสียดายอ่ะ ดู
เนี่ย
เกลียดจังเห็ดเกิดแบบเนี้ย จะเกิดติดติดกันทำไมก็ไม่รู้ เกิดแยกๆกันสิ
อุ้ยอย่าว่า
จะได้โตได้
อย่าว่าน้อง แม่แบบนี้โอเคไหมเนี่ยก็ไงต้องล้างอยู่ใช่ไหมหรือออกกว่านี้ได้อีก
มัน เออออกได้อีก
ออกได้อีกเหรอ
เธออย่าขูดติ
ขูดอะนะ
เธอตัดสิวะ
มันเสียดายเนื้อ
โอ้โห ไม่ต้องเสียดายเราเอาความสะอาดไว้ก่อนสิลูก โอ้โห ดูดิ ดอกเล็กเพียบเลยที่ติดเนี่ย โห เสียดายมากเลย ทำไมไม่เกิดแยกๆกันไปนะ เกิดรวมๆกัน
Oh, oh, un po' di stanchezza me la sono levata.
อืม
Oh, amore, sta facendo il video?
ใช่ ทำไมล่ะ เอ๊ะ เธอจะอ่านเธอก็อ่าน ฉันไม่อยากฟัง ไม่ใช่เพื่อนฉัน
Fatto una domanda.
อยากเมาท์มอยเหรอ
<laughs> อยากเม้ามอยเหรอ อ๋อ ไม่ใช่เพื่อนฉัน จะไม่อยากรู้หรอก เขาจะพูดอะไรกับเธอ
ไปถึงเพื่อนเขาจะส่ง location มาอะไร
location อะไรเรา
หาเห็ดไง
ก็ไปด้วยกันตรงที่เดียวกันนี่แหละ
เหรอ
อืม พวกนี้ก็ไปตรงนี้แหละ เพื่อนป๊าป๊า หุยมือ <laughs> ดูมือ โอ้ ตายละ เลอะเทอะว่ะ ดินเนี่ย เห็ดฤดูนี้มันซกมกอะ เลอะละเลอะเทอะ ไม่เหมือนเห็ดฤดูร้อน
Dai.
หรือว่าเห็ดที่มันแบบฝนไม่ตกอะ มันจะแห้งๆ มันดูสะอาดสะอ้าน นี่มันดูเคลอะมากเลย ดูแบบว่า เออ
Perché?
แต่คนนี้เนี่ยเข้าเส้นเหมือนกัน <laughs> ชาวอิตาเลียนในเรื่องหาเห็ดนี่หืมเข้าเส้นพอๆกันล่ะ
Ha detto.
อะไร
Oh.
Non dici posto basta.
Eh, ma ti volevo dire una cosa invece.
ใส่ปี๊บปี๊บดิ
Che ha detto? ไม่เอาขี้
Mi ha detto, ti do, ti do una news.
เกียจแต่ไป
Vieni a sapere, ciao.
เออเช้าสักทีเถอะไปบอกไปกินข้าวไป
อืม
ไปให้เมียทำกับข้าวให้กินไปไป เอาแม่ว่าจะตัดของแม่ เอาตัดนี่ค้างอยู่ ลูกยื่นอันนี้มาพอดีเลย
ตัวเล็ก
Io uscire? Niente.
หน้าตัวเล็กนี่มันหมั่นไส้เชอรี่จริงจังมากเลยนะ
อืม มันแค้นไง แค้นตั้งแต่เล็กๆ เตะกลิ้งตลอด
ขลุนขลุน
เออ กลิ้งเป็นลูกบอลเลยนะ เชอรี่ในแมวตัวแรกขี้ฉาไง ตอนที่เอาบอนนี่เข้ามาเนาะ ตัวเล็กนิดเดียวอายุห้าห้าอาทิตย์อะ
อืม
โหเชอรี่ตบกลิ้งทุกวันเลยกลิ้งจริงๆนะ กลิ้งเป็นลูกบอลเลยนะ
อืม
สงสารมันเหมือนกัน มันก็เลยแค้นไง รอกูโตก่อนเถอะ ตอนนี้โตเขาหืมเชอรี่สู้บอนนี่ไม่ได้นะ
อืม
เชอรี่ดีแต่ปาก เสียงดัง มีอะไรก็แง่ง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  บอนนี่ซัดเอาเงียบๆอ่ะ
อื
<laughs> กระโดดใส่หลัง
จำได้เลยเห็นไม่กี่ครั้งแต่แต่มันชอบทำงานจริงอะแบบไปต่อต่อตูดเขาแล้วก็แบบกระโดดขย้ำหลังแล้วก็ทำหูลู่ทำแบบตัวโก่งแบบจะเล่นอะไรอย่างเงี้ย
แอบแอบ เออ เออ
สุดยอด
แอบไงแอบซ่อน พอเชอรี่เดินผ่านนะ เกี่ยวตูดมั่งกระโดดเกาะหลังมั่งเงี้ยเชอรี่ก็แง่งแง่ง <laughs> แล้วก็สู้กันโมโหสู้กันเชอรี่แพ้ทุกทีอะ
อืม
ตัวเมียทั้งคู่เลย ไม่ถูกกันยันทุกวันเนี้ย
อืม อยู่สองตัวก็ไม่มีปัญหาอะไรนะ
ไม่ไม่แต่
อยู่อยู่ในบ้านแล้วมีคนอย่างเงี้ยแง่งแง่งแง่ง
ต่อหน้าเจ้าของนี่โห ต่อหน้าเจ้าของนี่ไม่ได้เลย
Fermi, eh?
เออ
Io voglio pigliare il bicchiere lassù.
แต่ละครเซ่
Me lo passi te? Allora, e lì il bicchiere c'è un tovagliolino, anche da me.
อย่า โดนเหยียบเห็ดเซมาเหยียบเห็ดได้หรอ
È uguale, va, amore.
ไม่เหยียบ
เดี๋ยวจะตัดดอกนี้เป็นดอกสุดท้ายนะคะเดี๋ยวกูไก่จะ ปิดคลิปแล้วแล้วก็นั่งทำความสะอาด ให้หมดที่เหลือให้หมดนะคะ ตัดดอกสวยของพี่มิกให้ดูสวยจริงๆไม่มีตำหนิเลยเนี่ย ไม่มีตัวอะไรเจาะเลย อยากตัดแม่ดอกนี้
อืม
อยากอยู่เนาะ
ใหญ่ไปหน่อย
สวยอะ
กลัวทำพัง
แม่กลัวทำมันเลอะมากกว่า ดูดิมือมีแต่ขี้ดิน อันนี้ก็ขาย
เสียดายอะ
แม่ก็นึกเสียดายถ้าเก็บสตาฟได้นะสตาฟไปแล้ว
ใช่
เนาะ
เอออยากอยากนี่มันทำโคลนนิ่ง โคลนนิ่ง
ทำไม่ได้อะ เห็ดมันเต็มไปด้วยน้ำอ่ะ จริงนะถ้าเกิดว่าเห็ดสามารถสตาฟได้คงรูปร่างคงสีไว้ได้ ไม่ต้องเอาไปดองอะไรแบบเนี้ยเนาะ เพราะถ้าเอาไปดองแม่ก็ไม่ไม่ปลื้มคืออยากเห็นให้มันอยู่อย่างเงี้ยเนี่ยตั้งอยู่ในชุดตู้โชว์แบบเนี้ยเนาะ
อืมก็ดอกนี้สวยจริงนะ
อืม มันคงจะแบบโอ้ยมีความสุขเดินดูมัน ทุกวัน อุ้ยตัด ไปกับแม่ไหม
ไม่
เคยไปครั้งหนึ่งแหมมันดันลมแรง
ไม่หาอะไรเลย
ก็ครั้งหน้าเดี๋ยวจะพาไปให้หาจริงๆไง
โอ้ไม่ใช่สไตล์หนูจริงอะเดินหาเห็ด
ลองแล้วอาจจะติดใจก็ได้นะ หวานเคยไปครั้งหนึ่งโคตรโชคร้ายเลยน่าสงสารมากเลย ลมแรงก็เลยแล้วลูกก็หนาวตัวก็เล็ก จะปลิวไปกับลม ก็เลยให้นั่งรอในรถ
ประสบการณ์หาเห็ดที่ทำได้แค่นั่งแต่ในรถแล้วก็นั่งเปิดฟัง
ครั้งแรก
YouTube ไปเรื่อยๆรอแม่กับป๊ากลับมา
ปีที่แล้วอะ
โอ้ย
หรือสองปีที่แล้ว
สามปีสี่ปีแล้วมั้ง
เฮ้ยยังไม่ถึง หลังโควิด
เออนั่นแหละ
เดี๋ยวแม่พาไปใหม่เดี๋ยวจะพาไปแบบ ไอ้นี่เลยอะ สวยมากดอกนี้ตายแล้วสวยอะไรอย่างนี้เนาะ เห็ดทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วล้างเรียบร้อยแล้วนี่คือของพวกเรานะคะแช่อยู่ในตู้เย็นเดี๋ยวกุ๊กไก่จะทำอาหารไทยบ้างแล้วก็ตากแห้งบ้างนะคะทำผัดกะเพราอร่อยมากนะดอกเล็กๆอ่อนๆนะคะ แล้วก็มีตรงนี้อีกนะคะสี่กิโลถุงละสองกิโลนะนี่สองกิโล นี่สองกิโลคัดแต่ดอกสวยๆนะคะ ให้ลูกค้าสองคนขายนะคะ เอาเห็ดผึ้งเข้าเครื่องอบแห้งนะคะ ดีนะเนี่ยปีที่แล้วเก็บสะสมได้เยอะพอสมควรเลยเพราะว่ากุ๊กไก่จะตั้งใจเอากลับไทยปีนี้ เพื่อจะไปฝากครอบครัวแล้วก็ ฝากแฟนคลับด้วยนะคะปีที่แล้วได้ฝากแฟนคลับน้อยมากๆปีนี้พอมีนะ